สวัสดีครับผมกลับมาพบกับ IT Easy Up อีกรอบนะฮะ วันนี้จะพามาเปลี่ยนสีของ taskbar นะครับ พวก taskbar ต่างๆ พวก เนี่ยครับ ตามขอบตรงนี้สีเทาตรงนี้นะครับ เทาเข้มเนี่ยมันไม่ถูกใจเรา หรือไม่ก็เปลี่ยนตรงเมนูตรงนี้ครับ เห็นไหมพื้นหลังเมนูตรงนี้นะฮะ จะเป็นสีเทาเข้มโปร่งแสงอยู่นะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอนครับผม คลิกขวาตรงที่ว่างๆได้เลยครับ แล้วก็เลือก personalize ครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บไปที่ color ครับผม นี่ครับเดี๋ยวขยายเต็มจอให้ดู ดีกว่าจะได้เห็นกันชัดๆเลยว่าเวลาเปลี่ยนตรงไหน นี่ครับจะเห็นว่าตรงพอเราเข้ามาที่ color ปุ๊บจะมีสีมากมายให้เลือกจิ้มได้เลยครับผมจะเอาสีไหน นี่ครับลองจิ้มดูสังเกตตรงแถบข้างล่างนะครับ แถบ taskbar ข้างล่างตรงนี้จะเห็นว่าสีเปลี่ยนตามที่เราคลิกเห็นไหมฮะ คือมันไม่ได้เปลี่ยนเฉพาะ taskbar นะครับ มันยังเปลี่ยนข้างบน แถบข้างบนตรงนี้ด้วยนี่ครับ ตรง color ของเราจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวด้วย ตรงสวิตช์ปุ่มก็เปลี่ยนตามนะฮะ เห็นไหมครับ แล้วก็ มันยังจะเปลี่ยนในตรงพอเราไปคลิก start เมนูขึ้นมาครับ นี่ครับผม เห็นไหมเปลี่ยนสีแดงหมดเลย ลองคลิกสีเขียวแล้วลองไปดูครับ นี่ครับก็กลายเป็นสีเขียว ก็เจ๋งไปใช่ไหมล่ะ <laughs> แล้วก็ตรงนี้นะครับจะบอกเพิ่มเติมฟังก์ชันอีก 2 ตำแหน่งก็คือ อันนี้นะครับ make start taskbar and action center transparent ก็คือทำให้มันโปร่งแสง ไหม โปร่งแสงกับไม่โปร่งแสงต่างกันยังไงเดี๋ยวดูนะฮะ อันนี้คือแบบไม่ อันนี้คือแบบโปร่งแสงนะครับ จะเห็นว่าเห็น พื้นหลัง back เป็นรูปโปรแกรมเบอร์ลางๆนะครับ แต่พอผมเอานี้เป็น off จะเห็นว่านี้ทึบ taskbar ตรงแถบเมนูข้างล่างจะทึบทันที แล้วเปิดขึ้นมาจะทึบนะฮะ มองไม่เห็นข้างหลังเลย อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ว่าใครชอบแบบโปร่งแสงหรือไม่โปร่งแสงนะครับ ส่วนเลื่อนขึ้นมาทางด้านบนครับ ตรงนี้เป็น Automatic Pick Color from My Background นะฮะ อันนี้มันจะดึงสีจาก Background มาเปลี่ยนให้เราอัตโนมัติเลยครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบเปลี่ยน Background บ่อยๆ เดี๋ยวดูนะฮะ ผมจะเปลี่ยนสีให้เห็นชัดๆก่อน สีแดง โอเค แล้วดูนะครับ ถ้าเกิด background ผมตอนนี้เป็นสีเข้ม สีออกทางน้ำเงินทางดำนะฮะ ถ้าเกิดผมติ๊ก Automatic Pick จาก background ผมจะขึ้นยังไง นี่ครับ มันจะไปดึงสีที่ใกล้เคียงจากสี background ผม ก็คือสีออกทางด้านฟ้าๆ นี่ครับ พอเปิดขึ้นมาปุ๊บก็จะเห็นว่าโอ้ โทนสีเปลี่ยนไปหมดเลย <laughs> ตาม background นะฮะ แต่นี้ในที่นี้ผม ไม่เอานะครับ ผมจะเลือกสีเอง ผมใช้สีเขียว เพื่อให้มันสบายตาเขียวขี้ม้า โอเคครับผม จะไปดูว่าอะไรเปลี่ยนบ้างนี่ครับ พอคลิก My Computer ขึ้นมาก็จะเห็นว่าแถบตรงนี้ด้านบนเปลี่ยนสีตามเหมือนกันนะ นี่ครับ พอเราไปคลิกก็จะเปลี่ยนสีตาม เปลี่ยนตามหมดครับ ก็โอเคครับ วันนี้ก็เป็นทิปเล็กๆน้อยๆมาให้แบบสนุกกันเนาะ ปรับสี Windows 10 ให้แบบเป็นสีตามสไตล์ที่เราชอบนะฮะ ยังไงก็ ฝากกด Subscribe ติดตาม ไลค์แชร์ให้ ด้วยนะครับ แล้วทริปหน้าจะมีอะไรนำเสนอติดตามกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ